สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mr.Parn วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ 10 สัตว์ที่แปลกที่สุดที่คุณอาจไม่เคยเห็น แต่ละตัวบอกเลยว่าแปลกจนคุณต้องร้องว้าว พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลย อันดับที่ 10 แอ็กโซลอเติลเจ้าซาลาแมนเดอร์น้ำสุดน่ารัก นี่คือตัวแอ็กโซลอเติลหรือที่ชาวเน็ตชอบเรียกว่า เจ้าปลายิ้ม มันดูเหมือนหลุดออกมาจากเกมหรือการ์ตูนใช่ไหมล่ะครับ แต่นี่คือสัตว์จริงๆ ที่สามารถงอกแขนขาหรือหางใหม่ได้ถ้ามันหายไป แถมยังยิ้มได้แบบนี้ตลอดเวลาดูแล้วหัวใจละลายเลย สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมีกล้องส่องทางไกล DT รุ่น Night Vision ซูม 20-50 MF มารีวิวให้ดูกัน จุดเด่นของกล้องตัวนี้คือซูมได้ถึง 16 เท่าทำให้คุณมองเห็นทุกอย่างชัดเจน แม้ระยะไกลไม่ว่าจะเป็นนกที่เกาะอยู่ไกลๆ หรือสัตว์ที่ซ่อนตัวในป่า นอกจากนี้เลนส์ขนาด 50 มิลลิเมตรยังช่วยให้ภาพคมชัด และเมื่อใช้งานในที่มืดกล้องนี้ยังมาพร้อมกับฟังก์ชัน Night Vision ที่ช่วยให้เห็นได้ดีแม้ในเวลากลางคืน ตัวกล้องมีน้ำหนักแค่ 872 กรัม จึงพกพาได้สะดวกเหมาะสำหรับการเดินป่าหรือการสำรวจธรรมชาติในทุกสภาพแสง ถ้าคุณกำลังมองหากล้องส่องทางไกลที่คุ้มค่าใช้งานได้ทั้งกลางวันและกลางคืน พร้อมทั้งภาพคมชัดกล้องตัวนี้คือคำตอบ อยากสั่งซื้อหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมคลิกที่ลิงก์นี้เลยครับ รับชม 10 สัตว์ที่แปลกที่สุดที่คุณอาจไม่เคยเห็นต่อได้เลยครับ อันดับที่ 9 แพนโกลินตัวลิ่นจอมขด ถ้าพูดถึงสัตว์ที่มีกรอบเหมือนนักรบยุคกลาง ก็คงหนีไม่พ้นเจ้าตัวลิ่นนี่แหละครับ เวลามันเจอศัตรู มันจะขดตัวเป็นลูกบอลสุดแข็งป้องกันตัวเองได้แบบไม่มีใครทำอะไรได้เลย แต่ระวังนะครับ กรอบของมันมีคนลักลอบล่าสูงมาก อย่าลืมช่วยกันอนุรักษ์มันด้วย อันดับที่ 8 Glass Frog กบใสทะลุมิติ กบตัวนี้ไม่ธรรมดาเพราะคุณสามารถมองทะลุผ่านผิวหนังมันได้ ใช่แล้วครับเจ้า Glass Frog มีหน้าท้องใสจนเห็นอวัยวะภายในของมัน ดูเหมือนธรรมชาติจะสร้างมันให้เป็นงานศิลปะที่มีชีวิต อันดับที่ 7 Blowfish เจ้าปลาหน้าตาเบื่อโลก นี่คือเจ้าปลาหน้าตาสุดเหวี่ยงที่ดูเหมือนกำลังเซ็งอะไรสักอย่าง แต่รู้ไหมครับมันดูแบบนี้เฉพาะเวลาถูกนำขึ้นมาจากใต้ทะเลลึกเท่านั้น ถ้าอยู่ในบ้านของมัน มันจะดูปกติสุดๆ อันดับที่ 6 ไอผีในป่ามาดากัสการ์มาถึงสัตว์ที่หลายคนอาจมองว่าแปลกหรือหลอน นี่คือไอเจ้าลิงที่ใช้นิ้วกลางยาวๆ หาแมลงจากเปลือกไม้ ดูเหมือนตัวละครในหนังผี แต่มันน่ารักนะครับถ้าคุณมองดีๆ อันดับที่ 5 แมนทิส เชิญกุ้งนักมวยสีรุ้ง กุ้งตัวนี้ไม่ธรรมดาครับ เพราะหมัดมันเร็วและแรงกว่านักมวยระดับโลก มันสามารถพังเปลือกหอย หรือแม้แต่กระจกตู้ปลาได้ในพริบตา แถมยังมีสีสันสวยงามเหมือนรุ้งอีกด้วย อันดับที่ 4 แอนทิโลปจมูกโต นี่คือเจ้าสัตว์หน้าตาเหมือนหลุดมาจากยุคไดโนเสาร์ จมูกโตๆของมันช่วยกรองฝุ่นในทะเลทราย และทำให้มันรอดชีวิตในสภาพอากาศที่เลวร้ายได้ สุดยอดใช่ไหมล่ะ อันดับที่ 3 วาฬยูนิคอร์นแห่งขั้วโลกเหนือ นี่คือวาฬที่มีเขายาวเหมือนยูนิคอร์น แต่จริงๆแล้วเขานั่นคือตัวฟันที่ยื่นออกมาของมัน ใช้ในการต่อสู้และโชว์พลังสุดเท่ในท้องทะเล อันดับที่ 2 นกกระสาปากพลั่ว ถ้าคุณมองเจ้านกตัวนี้นานๆ คุณอาจคิดว่ามันคือหุ่นยนต์ เพราะมันยืนนิ่งจนดูน่ากลัว แต่จริงๆแล้วมันคือนกที่เก่งเรื่องล่าเหยื่อแบบเงียบกริบ บอกเลยว่าโหดมาก อันดับที่ 1 ทาเดเกรตหมีน้ำสุดอึด อันดับหนึ่งของเราคือสัตว์จิ๋วที่อึดที่สุดในโลก เจ้าหมีน้ำสามารถรอดชีวิตในอวกาศได้ ไม่ว่าจะเป็นความหนาวเย็นสุดขั้วหรือรังสีที่รุนแรง มันคือแชมป์แห่งการเอาตัวรอดในทุกสภาพแวดล้อม ครบแล้วครับกับ 10 สัตว์ที่แปลกที่สุดที่เราเอามาฝากวันนี้ คุณชอบตัวไหนที่สุด หรือมีตัวไหนที่คุณเคยเห็นมาก่อน คอมเมนต์บอกเราได้เลย และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Mr.Parn ของเราไว้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ